แล้วเราก็มาถึงหัวข้อ Chart นะคะ หรือก็คือแผนภูมิ ซึ่งจาก VISWALK ก็คือในการแสดงผลข้อมูล บางค่า เนื่องจากนอกจากที่จะแสดงเป็นตัวเลขหรือแสดงเป็นภาพหรือสีให้เราเห็นแล้วบางข้อมูล เราก็สามารถทำการแสดงผลลัพธ์เป็นแบบแผนภูมิกราฟิกได้ เพื่อนำเพื่อให้ข้อมูลที่ได้มานั้นมาดูค่าได้ง่ายขึ้น เปรียบเทียบเพื่อให้เห็นแนวโน้มอะไรประมาณนี้ ซึ่งคุณสมบัติของผลลัพธ์แบบแผนภูมินี้เราก็จะสามารถนำข้อมูลตัวนี้ไปวิเคราะห์ต่อได้ อย่างที่บอกก็คือเมื่อเวลาเราเห็นเส้นเป็นกราฟ เป็นอ่าเป็นแผนภาพเชิงเส้น หรือเป็นแผนภูมิกราฟิกอะไรต่างๆ เราก็สามารถดึงข้อมูล import ไฟล์ตัวนี้ออกไปเป็นไฟล์ต่างๆ หรือเป็นไฟล์รูปเพื่อไปนำเสนองานไปวิเคราะห์ หรือเอานำข้อมูลตัวนี้ไปช่วย support สำหรับการสอบเทียบข้อมูลได้ค่ะ แล้วก็ข้อมูลตัวนี้ใช้ได้ทั้งก่อน ระหว่าง และหลังในการจำลอง โดยการแสดงภาพของผลลัพธ์นั้นจะแสดงเป็น static attribute ในตัว VISWALK ก็คือเป็นแผนอ่าเป็นเส้นทางหลักที่เป็นรูทอย่างนี้อย่างเดียวค่ะ ก่อนอื่นเลย ในการสร้างแผนภูมินั้น เราจะทำการสร้างจากตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือในส่วนที่เป็นของ Travel Time Result ที่เราได้มาตัวนี้ วิธีการเราก็มาดูตามกันเลยเริ่มจาก เราต้องชัวร์ก่อนว่าข้อมูลที่เรารันออกมาในช่วง time interval ทั้งหมดนี่เราได้มาอย่างน้อยสักสองข้อข้อมูลนี้ได้มาสัก สองถึงสาม interval แล้ว จากนั้นถ้าสมมุติในระหว่างที่รันนะคะ แล้วก็จากนั้นให้เราเอา cursor mouse มาคลิกที่ตรงข้อมูลที่เป็น travel time จากนั้นคลิกขวา คลิกขวา ไปที่คำว่า create chart อันนี้เราทำตามแมนนวลเลยนะคะ พอไป create chart ปุ๊บ มันจะมี list ย่อยๆ ให้เราเลือกอีกทีก็คือ ให้เราไปเลือกตรง for select attribute วงเล็บ x axis all time interval แล้วก็คลิกไป จากนั้นตรงหน้าต่าง list ที่เราเห็นนั้นมันจะเด้ง หน้าต่างที่เป็นชาร์ตขึ้นมา เพื่อความเป็นระเบียบเราสามารถดึงหน้าต่างในส่วนของชาร์ตตัวนี้เราสามารถดึงหน้าต่างในส่วนของชาร์ตมาไว้มุมข้างล่างได้โอเค พอเราสร้างชาร์ตใช่ไหมคะ ข้อมูลตัวนี้ที่เราได้มาเมื่อกี้ มันก็จะมาสร้างแผนภาพอยู่ฝั่งนี้ จากนั้น ให้เราทำการกำหนดค่าแผนภูมิก็คือ กำหนดว่าเราจะให้แผนภูมินั้นโชว์ข้อมูลแบบไหน ใช้ข้อมูลอะไรบ้าง ด้วยการไปกดตรงเครื่องหมายประแจตัวนี้ Configure Chart ก็คือการกำหนดค่าแผนภูมิ แล้วมันก็จะเป็นหน้าต่าง Dialog นี้เด้งขึ้นมาจากนั้นพอเด้งหน้าต่าง Dialog นี้ขึ้นมา ให้ไปที่บรรทัด Network Object คลิกเครื่องหมายออก จากนั้นไปทำการ Save Name Layout ซึ่งจะอยู่ตรงนี้ กด Add เข้าไป Save ชื่อว่า Travel Time or Project ออก All Object แล้วก็คลิกเครื่องหมายถูก โอเค จากนั้นทำการเลือกข้อมูลตัวนี้ แล้วก็เมื่อกี้ที่เรากด all ไปแล้ว เราเซฟโอเค ให้เรากด deactive คืน จากนั้นไปที่บรรทัดตรง attribute ตรงในส่วน attribute ข้างๆนี้ให้ไปกดเครื่องหมาย add และมันจะเด้ง list นี้ขึ้นมา ให้ไปเลือกที่เป็น pedestrian ตัวเลขหนึ่งตัวนี้ก็จะหมายถึงว่าจำนวนที่รันนะคะ แล้วก็ของเราก็คือก็ดูที่เป็นค่าที่เป็นเลขข้างหน้า และมัน multiply อยู่กับอะไรก็คือ หนึ่ง กับ time interval ใน all type ก็จะเป็นตัวนี้ คลิกหนึ่งที แล้วก็กดโอเค จากนั้นมันก็จะขึ้นเป็น time interval อย่างนี้ ข้อมูลที่มีอยู่ก่อนหน้าก็คือตัว pedestrian ให้เราคลิกหนึ่งทีให้เป็นแถบสีน้ำเงินแล้วก็กดกากบาทออกไปได้เลย จากนั้นไปในบรรทัดที่เป็น simulation runs หาตรงคอลัมน์ on off ให้ไป activate ให้มีเครื่องหมายถูก จากนั้นคลิก all ข้างหลังนะคะ แล้วก็ไปเปลี่ยน chart type เป็น line จะได้แบบนี้ จากนั้น เซฟทุกอย่าง เซฟทุกอย่างเข้าไปในตัวนี้ โอเค พอเซฟเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นคำถามว่าที่เราตั้งไว้ทุกอย่างเนี่ย มันจะถูกเขียน ก็คือถูกตั้งค่าในตัว layout ที่ชื่อ travel time all object เลย เราก็กดโอเคไป จากนั้นเราก็กดโอเคหน้าต่างปิด ถ้าสมมติในตอนแรกที่เราตั้งค่าแล้วเรากดโอเค หน้าต่างตัวนี้ไม่ขึ้นให้เราไปเลือกตรงนี้ มันจะขึ้นตัว chart layout ที่เราตั้งไว้ มันแล้วมันก็จะเปลี่ยนอย่างนี้ให้ นี่ก็จบหมดแล้ว แล้วก็ข้อมูลในแต่ละ time interval มันจะถูก synchro อัตโนมัติ เมื่อเรา run เสร็จแล้ว หรือระหว่างที่ run ไปเรื่อยๆ มันจะทำการ synchro กันให้อัตโนมัติ แต่ถ้าสมมุติว่า เมื่อเราเช็คแล้วว่าข้อมูลบางช่วงหายไป สมมติว่าข้อมูลในช่วงที่ ห้าถึงหนึ่งร้อย เราหายไป แล้วเราอยากให้มันมาอยู่ในกราฟ เราสามารถคลิกหนึ่งทีตรงนี้ คลิกซ้ายหนึ่งทีตรงนี้ ให้มันขึ้นเหลืองๆ และมากดเครื่องหมาย synchro ตรงนี้ แล้วข้อมูลจากฝั่งนี้มันก็จะถูกลิงก์เข้ามาให้อยู่ในแผนภูมิโดยอัตโนมัติ แต่ปกติแล้วเวลาเรา run จนจบ time interval หนึ่ง ข้อมูลมันก็จะ sync กัน แล้วก็อัปเดตอัตโนมัติไปเรื่อยๆ แล้วก็ถึงแม้ว่าระหว่างที่เรากำลังสร้างชาร์ตเสร็จ และการ simulate ของตัวมันยังไม่จบ time interval ตัวกราฟมันก็จะแสดงค่าตามเรื่อยๆ ที่ตัว direct output มันเก็บได้ ประมาณนี้ค่ะ นี่ก็หมดแล้วในส่วนที่สร้างชาร์ตหรือแผนภูมิกราฟิกขึ้นมา ซึ่งจะเห็นได้ว่าในตรงที่เป็น Windows ของชาร์ตเราก็จะมีการตั้งค่าได้อีกหลายๆแบบว่าแบบเราจะสามารถตั้งที่เป็นขนาดฟอนต์ได้ สามารถตั้งค่าพื้นสีพื้นข้างหลัง ตั้งค่าค่าแกน ว่าแบบให้แกน y แสดงค่าอะไร แกน x แสดงค่าอย่างนี้ก็ได้ค่ะ